พระองค์ได้เอ่ยอ้างมหาทานบารมี ที่เคยสั่งสมไว้ แล้วทรงชี้นิ้วพระหัตถ์ขวาลงไปที่แผ่นดิน ลมและน้ำ ที่รองแผ่นปฐพี ซึ่งหนาหนึ่งล้านหนึ่งหมื่นสี่พันโยชน์ ก็ไหวก่อน จากนั้นมหาปฐพี ซึ่งหนาสองแสนสี่หมื่นโยชน์ ไหวขึ้นหกครั้ง เสมือนรับรองพระดำรัสของพระองค์ น้ำซึ่งเกิดจากอานุภาพแห่งมหาทานบารมีของพระโพธิสัตว์ ได้หลั่งล้น ท่วมท้นเสนามารทั้งหลาย มหาปฐพีปั่นป่วนกัมปนาท มหาเมฆ ร้องครืนปานภูเขาจะถล่มทลาย ทันใดนั้นเอง อสนีบาตฟาดเปรี้ยงลงมา หมู่มารทั้งหลายต่างตื่นตระหนกตกใจกลัว บุญญานุภาพของพระมหาบุรุษ แม้ช้างคิริเมข ก็ไม่อาจยืนต้านทานกระแสน้ำได้ ถึงกับคุกเข่าล้มลง มารที่นั่งบนคอช้างคิริเมข ก็ตกลงมาที่แผ่นดิน แม้พวกเสนามารทั้งหมด ต่างกระจัดกระจายไปในทิศใหญ่ทิศน้อย อันที่จริง พระพุทธองค์ทรงชนะมารและเสนามาร ตั้งแต่ยังไม่ได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อทรงชนะมารแล้ว ก็ทรงบำเพ็ญเพียรโดยมิย่อท้อ ในเวลาปฐมยาม ทรงบรรลุบุพเพนิวาสานุสติญาณ ระลึกชาติในหนหลังได้ว่า ในแต่ละชาติที่ผ่านๆมานะ พระองค์เกิดที่ไหน เป็นอะไร มีชื่อและโคตรอย่างไรเป็นต้น อย่างทะลุปลุโปร่ง ในเวลามัชฌิมยาม ทรงบรรลุจุตูปปาตญาณ รู้การจุติและอุบัติของสัตว์ทั้งหลายว่า สัตว์นั้นทำกรรมอะไร ตายแล้วไปเกิดที่ไหน ในเวลาปัจฉิมยาม ทรงบรรลุอาสวัคยญาณ ตรัสรู้อริยสัจสี่ เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้รู้ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน เมื่อได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณแล้ว ความมหัศจรรย์หลายอย่างได้บังเกิดขึ้น คือโลกันตนรกกว้าง แปดพัน โยชน์ ในระหว่างจักรวาลทั้งหลาย ไม่เคยสว่างแม้ด้วยแสงอาทิตย์เจ็ดดวง กลับมีแสงสว่าง มหาสมุทรลึก แปดหมื่นสี่พัน โยชน์ ที่เคยมีรสเค็ม กลายเป็นน้ำจืด แม่น้ำทุกสายพร้อมกันหยุดไหล พวกเทพยดา เห็นพญามารแตกพ่ายไป ต่างชื่นชมแซ่ซ้องสาธุการ การชนะข้าศึก คือพญามารในครั้งนั้น ถือเป็นชัยชนะครั้งยิ่งใหญ่ กล่าวได้ว่า เป็นชัยชนะที่แท้จริง เพราะรบกับตัวจริงคือพญามาร ซึ่งมีอานุภาพมาก แต่พระพุทธองค์ก็สามารถพิชิตได้ จึงได้รับการเฉลิมพระนามว่า พระผู้พิชิตมาร วันวิสาขบูชา คือวันที่มหาบุรุษเอกของโลก ได้ปลดแอกตัวเอง จากการที่ต้องตกเป็นบ่าวเป็นทาสของพญามาร ทำให้สัตว์โลกที่เคยมืดมิดด้วยอวิชชา มายาวนานถึงหนึ่งพุทธันดร ได้รับความสว่างไสวด้วยแสงแห่งธรรมอีกครั้งหนึ่ง ดังนั้น เพื่อเป็นการดำเนินตามรอยบาทพระบรมศาสดา พวกเราทั้งหลายในฐานะเป็นพุทธบริษัท ควรพร้อมใจกัน มารำลึกถึงพุทธคุณอันยิ่งใหญ่ ที่พระองค์ทรงประกาศชัยเหนือพญามาร ด้วยการแต่งชุดขาวเข้าวัดปฏิบัติธรรม ทำทาน รักษาศีล สวดมนต์เจริญสมาธิภาวนา และเวียนประทักษิณรอบมหา dhammakaya เจดีย์ เราจะได้เจริญพุทธานุสติ ปฏิบัติธรรมถวายเป็นพุทธบูชา แด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้มีพระคุณอันยิ่งใหญ่ มาเข้าถึงพระรัตนตรัยภายใน ซึ่งจะเป็นที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริงตลอดไป